ท่องตำนานไปกับอริชัย จอมโจรขมังเวท สุดเหนียวสุดเสน่ห์ ตอนที่ 2จากตอนที่แล้วที่ตำรวจสามารถจับกุมสมุนของตี๋ใหญ่ได้อีก6คน แต่ไม่มีใครซัดทอดถึงตี๋ใหญ่เลย ต่อมาผู้ต้องหาทั้ง6คน ก็แหกห้องขังที่สน.บางซื่อ โดยวิธีการคลาสสิก โดยการใช้ใบเลื่อย ซึ่งคาดว่ามีพรรคพวกแอบส่งมาให้ ตัดลูกกรงเหล็กทางช่องลมจนขาด แล้วก็ใช้ผ้าขาวม้าผูกต่อกันโหนตัวปีนออกมาทางช่องลม แล้วแหกรั้วสังกะสีทะลุออกไปข้างนอก ทั้งหมดหนีไปอย่างลอยนวล กลับมาที่ด้านของตี๋ใหญ่ เหยื่อรายต่อๆมาของตี๋ใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นคนรวยทั้งสิ้น เริ่มจากพรรคพวกก่อคดีลักพาตัวเรียกค่าไถ่นายแพทย์คนหนึ่งแถวอำเภอโพธาราม โดยให้ญาตินำเงินสดถึง6 ล้านบาทมาไถ่ตัว แต่ภายหลังตำรวจสามารถบุกเข้าไปช่วยตัวประกันไว้ได้ จากนั้นก็ปล้นผู้มีอันจะกินหลายราย และยังมีเจ้าทุกข์อีกหลายรายแต่ก็ไม่กล้าแจ้งความ เพราะหวาดกลัวตี๋ใหญ่ เมื่อปล้นดำเนินสะดวกเสร็จ ตี๋ใหญ่มักจะหนีเข้ามากบดานที่กรุงเทพเพราะว่าที่นี่มีแต่คนรู้จักมักคุ้นและมีญาติห่างๆช่วยเหลืออยู่หลายคน ช่วงนั้นชื่อของตี๋ใหญ่ดังกระฉ่อน ในฐานะนักปล้นและการกระทำอย่างอุกอาจเย้ยกฎหมายบ้านเมือง หนังสือพิมพ์ประโคมข่าวอย่างเมามัน ถึงพฤติกรรมปล้นของเขา แน่นอนบางคดีตี๋ใหญ่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ใครล่ะจะสนใจ ขอให้มีข่าวปล้นไม่ว่าใหญ่หรือว่าเล็กต้องมีชื่อของตี๋ใหญ่ใส่เข้าไปด้วยทุกครั้ง และเริ่มลงข่าวแล้วว่า ตี๋ใหญ่สังหารคนในขณะปล้นไปด้วย แม้ไม่มีหลักฐานว่าตี๋ใหญ่ทำแต่มันก็ช่วยส่งเสริมให้ชื่อของเขาเป็นที่หวาดผวาให้กับประชาชนขวัญระทึกไปทั่วประเทศ สันนิษฐานกันว่า ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 ตี๋ใหญ่มักจะเลือกปล้นไปทั่วแถบบริเวณจังหวัดราชบุรี และหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง และบางส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานคร และไม่เคยคิดจะปล้นนอกพื้นที่แต่อย่างใด โดยเอกลักษณ์ที่สำคัญและน่าจดจำของตี๋ใหญ่คือ เขาจะสวมเสื้อลายสก๊อต กางเกงยีนส์ลีวายส์รองเท้าผ้าใบสีขาว สวมแว่นตาเรแบน ใส่นาฬิกาโรเล็กซ์แล้วก็สูบบุหรี่กรองทิพย์ในขณะปล้น แว่นตาดำเรแบนเขาใส่เพื่ออำพรางใบหน้า และปกปิดไฝเม็ดใหญ่ระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง ส่วนนาฬิกานั้นเขาใส่เพื่อปิดรอยแผลที่ครั้งหนึ่งเคยโดนกระสุนปืนยิงถากไป เมื่อตอนไปปล้นที่เชียงใหม่ในปีพ.ศ. 2517 เขาชอบส่งเสียงขู่เวลาปล้นด้วยน้ำเสียงที่น่าหวาดกลัว ทำให้เจ้าทุกข์ไม่กล้าคิดต่อสู้ป้องกันตัว ในบางครั้งตี๋ใหญ่ก็ปล้นแต่เฉพาะคนรวย และใครเคยช่วยเหลือเขา เขาก็จะไม่ลืมบุญคุณ และจะนำทรัพย์สินที่ปล้นได้มาแบ่งให้ โดยวางทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้าน นอกจากนี้แล้วตี๋ใหญ่ยังเป็นโจรเจ้าชู้ กล่าวกันว่ามีภรรยาหลายคน เพราะว่าเป็นชายหนุ่มหน้าตาพอใช้ได้ และปากหวานคนหนึ่ง โดยตี๋ใหญ่มักจะโกหกชื่อตนว่าชื่อแจ็คบ้างไพโรจน์บ้างเป็นต้น โดยที่ภรรยาเหล่านี้ซึ่งส่วนมากมักจะเป็นโสเภณี บางคนแทบไม่ทราบเสียด้วยซ้ำว่าสามีของเธอนั้นเป็นโจร ตี๋ใหญ่วางแผนครั้งใหญ่ ด้วยการบุกเข้าไปปล้นร้านทองชื่อดัง ที่ตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวกันว่า เขากวาดทองคำรูปพรรณไปได้ มีมูลค่ามากกว่า1 ล้านบาท และนี่ก็คือการปล้นข้ามถิ่นครั้งแรกของเขา จากนั้นตี๋ใหญ่และพรรคพวกบุกเข้าปล้นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ปากซอยนพมาศ ถนนจรัญสนิทวงศ์ท้องที่สน.ภาษีเจริญ ได้เงินและก็ของมีค่าไปจำนวนไม่น้อยอีกเช่นกัน ตี๋ใหญ่กบดานเงียบ แน่นอนในช่วงเวลานั้น เขาเป็นอาชญากรที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่หลายจังหวัดต้องการตัวอย่างยิ่ง แหล่งกบดานของเขากล่าวว่าเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เช้าขึ้นมาจะแต่งตัวผูกเนคไท ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์ใส่แว่นเรแบนออกจากที่พักทุกเช้า เย็นค่ำจะกลับมาตามปกติ เสมือนคนทำงานทั่วไป ตี๋ใหญ่เป็นจอมโจรที่ฉลาดผิดสามัญโจรทั่วไป ไม่มีลูกน้องคนไหนล่วงรู้เลยว่าเขากบดานหรือว่ามีที่นอนที่ไหน ตี๋ใหญ่มักจะอยู่ไม่เป็นที่ ต้องคอยหลบหนีตลอด เวลาจะไปพบลูกน้องก็จะไปพบด้วยตนเอง แล้วเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใจไปปล้นที่ไหน เขาจะเป็นคนไปดูลาดเลา วางแผนกะเวลา ด้วยตนเองตามลำพังคนเดียว นัดกับลูกน้อง จะไม่กำหนดเวลาที่แน่นอน ไปช้าบ้างไปเร็วบ้าง หรือไม่ไปเลย รวมทั้งหากจะไปปล้นที่ไหน ตี๋ใหญ่จะบอกแล้วก็ระดมสมัครพรรคพวก ก่อนหน้าในเวลาล่วงหน้าไม่กี่ชั่วโมง จากพฤติกรรมดังกล่าวทำให้เขาหนีรอดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาได้เป็นเวลาหลายปี เพราะว่าตี๋ใหญ่ ไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น นอกจากตนเอง ขนาดเวลานอนเขายังใช้วิธีจุดธูปแล้วมัดด้วยหนังสติ๊กผูกติดไว้ระหว่างหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้ เวลาที่ธูปไหม้จนเกือบจะหมดดอก เขาจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาสำรวจตรวจตารอบๆที่พัก หากไม่มีสิ่งใดผิดปกติ เขาจะนอนหลับต่อ และใช้วิธีแบบเดียวกันนั้นตลอดทั้งคืน แม้จะระวังตัวรอบคอบแค่ไหนก็ตามแต่แล้วในที่สุด ตี๋ใหญ่ก็ถูกจับ มันเป็นการถูกจับในครั้งแรก และครั้งเดียวในชีวิตของนักฆ่ามหากาฬคนนี้ ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจับเป็น ตี๋ใหญ่อหังกาคะนองศึก กันยายน พ.ศ. 2518 เหมือนฟ้าจะบันดาลดล ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบเสาะแกะรอยตี๋ใหญ่ ตามหมายจับหลายใบหลายท้องที่อย่างเอาเป็นเอาตายอยู่นั้น สายสืบของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตสน.ภาษีเจริญก็โทรมาบอกว่า พบตี๋ใหญ่กับสมุนกำลังซ่องสุมกำลังกันอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่งในสวนแถวบางพลัด ถนนจรัญสนิทวงศ์ เท่านั้นเอง กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กรูกันเข้าไปล้อมจับ และมันง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อ ตี๋ใหญ่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับกุมเป็นครั้งแรกในชีวิต มันง่ายดายซะยิ่งกว่าอะไร เหมือนกับว่า นี่ไม่ใช่ตี๋ใหญ่ตัวจริง ที่ก่อคดีปล้นสถานเมืองมานับไม่ถ้วน หนังสือพิมพ์พากันเสนอข่าวนี้อย่างเกรียวกราวเพราะว่าตลอดในช่วง3 ปีที่ผ่านมา กว่า10 คดีที่ตี๋ใหญ่ก่อขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายหลายสน.ไม่สามารถจะแกะรอยหรือว่าดมกลิ่นไปถึงตัวเขาได้เลย แต่แล้วจู่ๆตี๋ใหญ่ตัวจริง ก็ถูกใส่กุญแจมือจนได้ จนมันง่ายดายเหลือเชื่อ การถูกจับกุมในครั้งนี้มีการขยายผลออกไปมากมาย และแน่นอน ตี๋ใหญ่ถูกถ่ายภาพทำประวัติ และพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นครั้งแรก หลายคดีที่เขาก่อขึ้นในหลายจังหวัด ถูกผนวกรวมกันเข้ามา ด้วยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยคิดคร่าวๆแล้วความผิดของตี๋ใหญ่นั้นถึงขั้นประหารชีวิตแน่นอน ไม่ก็จำคุกตลอดชีวิต จากห้องขังที่สน.ภาษีเจริญ ตี๋ใหญ่ถูกฝากขังต่อที่เรือนจำลาดยาว อยู่อีกหลายวัน ประสบการณ์ในครั้งแรกในคุกลาดยาวนี้เอง มันฝังใจตี๋ใหญ่สุดยากแค้น มันทำให้เขาเกิดความแค้นจากการกระทำที่ได้รับจากคนคุกด้วยกัน ตี๋ใหญ่สุดแค้นใจ และประกาศต่อพรรคพวกของเขาว่า เขาจะไม่ยอมถูกจับอีกต่อไป และวันที่ตี๋ใหญ่ประกาศก็มาถึง 11 ตุลาคม 2518 เป็นวันที่ตี๋ใหญ่ต้องออกเดินทางจากกรุงเทพพร้อมสมุนคู่ใจ ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ตามคำสั่งของศาลเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจขออายัดตัวมาในคดีที่เขาบุกเข้าไปปล้นร้านทองที่เชียงใหม่ การเดินทางในครั้งนี้ใช้รถไฟเป็นพาหนะ มีพลตำรวจทวนและตำรวจเสงี่ยมควบคุมตัวไปบนโบกี้รถไฟชั้น3ตี๋ใหญ่กับสมุนถูกตีตรวนใส่กุญแจมืออย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันการหลบหนีอย่างเต็มที่ 18:30 น.รถไฟสายกรุงเทพเชียงใหม่ เคลื่อนตัวออกจากสถานีรถไฟสามเสนโดยมี2เจ้าหน้าที่ตำรวจและ2เสือร้ายนั่งประจันหน้ากันไปตลอดทาง เสือร้ายอยู่ในสภาพของลูกแมวเชื่องเชื่องน่าเวทนา แต่ในใจเขานั้นคิดอะไรอยู่ ยากที่ใครจะรู้ โอกาสหาหนทางหนี ไม่มีทางจะเป็นไปได้แน่นอน ทั้งคู่ถูกใส่กุญแจมือและโซ่ตรวน ร้อยข้อเท้ากับโซ่ขนาดใหญ่สุด จนเวลา 2:00 ฝนตกกระหน่ำหนักหนา ระหว่างที่ขบวนรถไฟ เคลื่อนที่ออกจากสถานีตะพานหิน ในเขตจังหวัดพิจิตร มุ่งไปยังสถานีดงตะขบ ผู้โดยสารส่วนใหญ่หลับสนิทกันหมดแล้ว จู่ๆตี๋ใหญ่กับสมุนที่ซึ่งถูกล่ามกุญแจ คือขออนุญาตเข้าห้องน้ำเพื่อปัสสาวะ พลตำรวจทวนเดินตามนักโทษทั้งสองไปเฝ้าอยู่หน้าประตูห้องน้ำที่เปิดแง้มเอาไว้ ไม่มีลางร้าย ไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆหลังสองเสือร้ายเข้าห้องน้ำไปเพียง30วินาที เสียงกระจกหน้าต่างก็แตกดังเพลง ดังสนั่นลั่นขึ้น พลตำรวจทั้งสองตกใจ รีบพรวดพราดเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดู สิ่งที่เห็นภายใน มีแต่เพียงความว่างเปล่ากับเศษกระจกที่ตกแตกเกลื่อนพื้น ตี๋ใหญ่กับสมุนอันตรธานหายตัวไปแล้ว เสือร้ายทุบกระจก แล้วเสี่ยงชีวิตพุ่งตัวออกไปนอกขบวนรถไฟ ที่วิ่งด้วยความเร็ว90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งข้างนอกมืดมิด เต็มไปด้วยทุ่งนาและป่าเขา ถ้าไม่คอหักตาย ก็อาจจะถูกรถไฟทับขาดสองท่อน เมื่อตี๋ใหญ่กระโดดหนีลงจากรถไฟ เจ้าหน้าที่ตำรวจระดมกำลังค้นหาเสือร้ายกันอย่างยกใหญ่ แต่ไม่พบศพ หรือร่องรอยใดๆเลย แม้แต่รอยเลือด นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาติดปีกหนีไปอย่างลอยนวลอย่างแน่นอน ครั้งนี้เองที่ทำให้เกิดเสียงร่ำลือกันว่า ตี๋ใหญ่ เป็นโจรจอมขมังเวท มีคาถาอาคมกำบังหายตัวได้ จึงทำให้หลุดรอดจากการจับกุมของทางการได้ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของโจรโหดจอมขมังเวทในเวลาต่อมา ต่อมาในช่วงบ่ายของวันหนึ่งที่ร้านทองในตลาดมหาชัยถนนสุขาภิบาลจังหวัดสมุทรสาคร กำลังเปิดร้านตอนเที่ยง ทันใดนั้นก็มีชายหนุ่ม2 คน แต่งกายด้วยชุดทหารพราน กับชุดกากี ถืออาวุธบุกเข้าร้านทองแหกปากให้ทุกคนในร้านห้ามขยับเขยื้อน ทุกคนตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รีบหนีเข้าไปหลังร้านแต่ไม่ทันเพราะว่าคนร้ายกราดกระสุนเข้าใส่ จากนั้นคนร้ายก็รีบทุบตู้กระจกให้แตกละเอียด แล้วเก็บกวาดทองนาคนานาชนิดใส่เป้สีเขียวแบบทหาร2 ใบที่เตรียมมา ที่หน้าร้านมีคนร้าย2 คนดูต้นทาง และคอยคุ้มกันจนเสร็จภารกิจ ทั้งหมดวิ่งไปทางท่าน้ำเทศบาล หนีโดยทางเรือหางยาวขนาด2 ตอนติดเครื่องกระหึ่มมุ่งหน้าอำเภอกระทุ่มแบน และก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจเริ่มรู้ซึ้งแล้วว่าในตอนนี้ ตี๋ใหญ่กลายเป็นบุคคลอันตรายระดับชาติไปเสียแล้ว เพราะมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของพวกโจร เป็นทั้งคนผลิตพวกโจรสายต่างๆออกมา เพื่อเย้ยกฎหมายอย่างมากมายหลายก๊ก หลายเหล่า ถ้าปล่อยนานๆเข้า โดยที่ไม่ทำอะไร มีหวังประเทศไทยกลายเป็นแหล่งซ่องสุมโจรกันเป็นแน่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจำต้องวางแผนทำอะไรสักอย่าง อะไรที่มีประสิทธิภาพ ส่วนตี๋ใหญ่ในตอนนั้นรู้ตัวดีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดใหญ่ทิ้งภาระอื่นๆเพื่อมาจับตัวเขาโดยเฉพาะ เขาเริ่มยิ่งระมัดระวังตัวเป็นทวีคูณ ลางสังหรณ์บางอย่างเกิดขึ้น ตี๋ใหญ่เคยปรารภว่า เขาอาจจะต้องตายเพราะว่าคนใกล้ชิดคนใดคนหนึ่ง แน่นอนมันเป็นลางสังหรณ์ที่เป็นเรื่องจริง ในอีกไม่กี่เดือนต่อมา ยุทธการขั้นต่อไปของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือ การใช้แผนเกลือจิ้มเกลือ ไม่เช่นนั้น หากไล่ล่ากันต่อไป ชื่อเสียงของกรมตำรวจยิ่งเสื่อมลงเสื่อมลง ซึ่งนั่น ทำให้ค่าหัวของโจรผู้นี้มีมูลค่าถึง 50,000 บาทในสมัยนั้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการอวสานของตี๋ใหญ่ แผนการของตำรวจถูกวางไว้อย่างแยบยล เริ่มจากลูกน้องคนสนิท และไว้วางใจคนหนึ่งของตี๋ใหญ่ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตามประกบ แล้วกล่อมให้ร่วมมือในเวลาต่อมา จากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องคนนั้น เข้าไปเป็นสายส่งข่าวบอกความเคลื่อนไหวของตี๋ใหญ่ให้ทราบ โดยมีเงินรางวัลนำจับ 50,000 บาทเป็นของล่อใจ แน่นอน งานนี้ ตำรวจหมายมั่นปั้นมือว่ามันต้องสำเร็จ และสมุนคนนั้นก็ตกลงกับตำรวจ กล่าวกันว่าช่วงเวลานี้ตี๋ใหญ่กำลังตัดสินใจว่าจะวางมือจากการปล้น แล้วก็จะไปหาที่ลี้ภัยไกลๆสักพักหนึ่ง แล้วอยู่อย่างคนธรรมดาสามัญ แบบปกติสุข โดยมีเงินเก็บก้อนหนึ่งพอสมควร แต่ลิขิตแห่งชีวิตได้ถูกขีดเอาไว้แล้ว มันต้องเป็นไปตามนั้น ตี๋ใหญ่ตัดสินใจวางแผนปล้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย โดยเขาหมายมั่นว่าจะปล้นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง และแน่นอนแผนการในครั้งนี้ โดนสมุนคนสนิทคาบข่าวไปให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว มีข่าวลือข่าวอ้างว่า ขณะตี๋ใหญ่อยู่ระหว่างการหลบหนีก่อนหน้านั้น1 วัน ลูกน้องคนสนิทที่เป็นสายให้กับตำรวจ ได้ขโมยตะกรุดโทนของพระอาจารย์สุดแห่งวัดกาหลงที่มอบไปกับตี๋ใหญ่ ไม่รู้ว่าเพราะว่าสาเหตุใดที่ทำให้ลูกน้องคนนั้นต้องเสี่ยงขโมย อาจจะเป็นเพราะว่าอาจทำให้ตี๋ใหญ่ขาดมนต์คาถาอาคม หรือว่าตำรวจสั่งให้ทำเพราะว่าคาดว่าตี๋ใหญ่ทำตะกรุดหายเขาจะต้องมาวัดกาหลงแน่ ซึ่งที่นั้นเหมาะสำหรับการล้อมจับตี๋ใหญ่อย่างยิ่ง บางแห่งบอกว่าเขาได้ลืมตะกรุดโทนและเขี้ยวเสือ ที่ได้รับมาจากหลวงพ่อสุดมา อยู่ในซ่องมหาชัย แต่ค้นหาอย่างไรก็ไม่เจอ จึงต้องแบกหน้ามาที่วัดกาหลง แน่นอนไปตามที่คาด เมื่อตะกรุดหาย ตี๋ใหญ่จำต้องเดินทางไปวัดกาหลงเพื่อไปขอตะกรุดอันใหม่จากหลวงพ่อสุดอีกครั้ง และนี่ก็คือจุดจบของตี๋ใหญ่ 26 กุมภาพันธ์ 2524 ณ นากุ้งลึกเข้าไปที่วัดกาหลง เขตจังหวัดสมุทรสาคร ตี๋ใหญ่และสมุน3คนขับรถปิกอัพมาสด้าสีขาวหมายเลขทะเบียนม 0063 จากสมุทรสาคร ขับไปทางวัดกาหลงเพื่อมาหาพระอาจารย์หลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงแต่ไม่พบตัวขณะที่เดินทางกลับ รถของตี๋ใหญ่มาถึงซอยวัดธรรม เขาก็พบด่านตำรวจรายล้อม ตำรวจโบกมือให้รถหยุดแต่ดาวโจรเลือดมังกรกลับต่อสู้ และใช้รถแหกด่านจ้าละวัน จากนั้นรถตี๋ใหญ่ก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จนถึงบริเวณที่ตำรวจวางแผนซุ่ม จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช้อาวุธปืนนานาชนิดยิงใส่รถสายไปมาจนลูกน้องที่นั่งอยู่ด้านหลังต้องหนีลงจากรถวิ่งหนีไปในป่าละเมาะสองข้างทาง เพราะว่าขืนอยู่ต้องตายตามลูกพี่แน่นอน หลังจากนั้นประชาชนอย่างเราก็ไม่ทราบเลยล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตี๋ใหญ่ ตามข่าวจากหนังสือพิมพ์กล่าวกันว่าณเวลานั้นเอง กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ประกบไล่ตามรถที่ตี๋ใหญ่ขับอย่างกระชั้นชิด ตี๋ใหญ่รู้ตัวแล้วว่า ตอนนี้ตำรวจไล่ล่าตามติดมา และตัดสินใจสู้ ดีกว่าถูกจับไปขังที่คุกนรกนั้น จากนั้นเสียงกระสุนดังกึกก้องกัมปนาท สนั่นหวั่นไหว สะท้านสะเทือนเลื่อนลั่น เมื่อเสียงปืนสงบลง ปรากฏว่า ร่างของตี๋ใหญ่ ตายตรงที่นั่งคนขับ นอนสงบนิ่ง เขาสวมยีน เสื้อลายสก๊อตสีน้ำเงิน จากการสำรวจตามร่างกาย ตี๋ใหญ่โดนกระสุนเขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ แน่นอนเหตุการณ์นี้ได้มีการแถลงข่าวทั้งหมดว่า ตี๋ใหญ่ตายเพราะว่าตำรวจยิง แต่ก็มีเสียงเล่าอ้างอีกว่า ตี๋ใหญ่อาจจะตายเพราะลูกน้องหักหลัง ภายหลังจากการเสียชีวิตของตี๋ใหญ่แล้ว ยังมีเสียงเล่าลือกันอีกว่า ตี๋ใหญ่แท้ที่จริงแล้วยังไม่ตาย บ้างก็ลือกันว่าตี๋ใหญ่ ได้หนีไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา บ้างก็เชื่อกันว่าที่ตี๋ใหญ่เสียท่าแก่ตำรวจ เพราะว่าได้หลบไปซ่อนอยู่ใต้ผ้าถุงอาคมในตัวถึงได้เสื่อมเป็นต้น ทั้งหมดนี้คือข่าวที่โด่งดังที่สุดในปีนั้น ซึ่งยังอยู่ในความทรงจำต่อใครหลายๆคน จนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครสามารถหนีบ่วงกรรมที่ตัวเองได้กระทำไว้ได้ ไม่ช้าก็เร็ว และกฎหมาย จะต้องทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ